ทางพระพุทธศาสนากล่าวสรรเสริญอนุโมทนาการทำบุญใส่บาตรว่า ส่งกุศลแรงไปสู่วิญญาณบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง และสรรพสัตว์โลกทั้งหลาย จะได้ส่วนกุศล บริโภคอาหารข้าวหวาน รับเครื่องไทยทานต่างๆที่ผู้มีชีวิตอยู่ทำบุญไปให้ เป็นความดีอันพึงปฏิบัติ แสดงความกตัญญูกตเวทิตาจิตที่น่ายกย่องสรรเสริญ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้อาหารข้าวหวานบริโภค โดยที่พระสงฆ์ท่านสวดยถาสัพพี ผู้ทำบุญกรวดน้ำระบุชื่อผู้รับไปให้ หรือใส่บาตรแล้วมากรวดน้ำอธิษฐานอีกครั้ง ก็เป็นกรรมดีด้วยกันทั้งนั้น แต่เรื่องจริงที่น่าพิศวงประหลาด ที่ขอยกมาเป็นตัวอย่างประกอบเรื่องการทำบุญอุทิศส่วนกุศล สิ่งของไปให้ผู้ตาย แต่ผู้ตายไม่ได้รับ ถึงกลับมาทวงก็มี เรื่องมีว่าที่ฮวงซุยใหญ่โตของชาวจีน ที่สร้างตามธรรมเนียมจีนบนเขาน้อย เขตอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีการทำบุญเกี่ยวข้องกับฮวงซุยเหล่านี้ คือชายหนุ่มลูกจีนเกินในเมืองไทยคนหนึ่ง ได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาลัทธิเต๋าที่บ้านอย่างถูกต้องตามประเพณี เครื่องสังเวยเซ่นไหว้มีร่ม ผ้าแพรพัน ผ้าห่ม ขนม อาหารคาวหวาน ทำพิธีเสร็จแล้วตามธรรมเนียมต้องเอาเครื่องบูชาทั้งหมดนี้ ไปเซ่นไหว้ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในฮวงซุยอีกครั้ง ประธานในพิธีคนนี้บอกว่า วิญญาณของบิดาหรือเตี่ยซึ่งตายไปหลายปีแล้ว และศพบรรจุอยู่ในฮวงซุยบนเขาน้อย วิญญาณของเตี่ยมาเข้าฝันเขาบอกว่าหนาวเหลือเกิน ร้อนด้วย แสงแดดจัดแรงลำบากในความเป็นอยู่ ขอให้เซ่นไหว้ส่งร่มและผ้าห่มไปให้ จะได้เอามาประทังความลำบากที่ได้รับจากธรรมชาติ ก็เลยทำพิธีตามธรรมเนียมจีน เผากงเต็ก เครื่องอุปโภคบริโภคไปให้ และตั้งของจริงสังเวยบูชาที่บ้านอีก มีทั้งร่ม ผ้าห่ม และอาหารคาวหวาน และอื่นๆ หลังจากพิธีกงเต็กแบบจีนเสร็จที่บ้าน ก็ลำเลียงขนเครื่องสังเวยเซ่นไหว้ทั้งหมดไปที่ฮวงซุย ซึ่งตั้งอยู่บนเชิงเขาน้อยแห่งนั้น เดินบุกน้ำป่าละเมาะดงหญ้าไม้พุ่มเตี้ยที่ขึ้นงอกงามเขียวชอุ่ม ไปจนถึงห่วงซุยของเตี่ย ก็จัดแจงจุดธูปเซ่นไหว้คารวะดวงวิญญาณบิดา และถวายของที่นำมาทั้งหมดเสร็จพิธีก็กลับมาบ้านด้วยความสุข อิ่มเอมใจที่ได้แสดงกตัญญู ต่อผู้ให้กำเนิด แต่ที่ไหนได้เรื่องไม่เรียบร้อยอย่างที่คาดคิด คืนวันนั้นเองชายหนุ่มเชื้อชาติจีนคนนั้นนอนหลับฝันเห็นเตี่ยอีก ซึ่งมาปรากฏตัวด้วยเนื้อตัวเปียกปอนด้วยน้ำชุ่มโชกทั้งตัว เตี่ยมีท่าทางโกรธ ไม่พอใจในฝัน พร้อมกับบอกว่า ร่มที่เซ่นไหว้ไปให้นั่นน่ะไม่ถึงมือ ไม่ได้เลย ทำไมเหลวไหลอย่างนี้ บริพาทลูกชายเสียหลายคำเลยตกใจตื่น จำความฝันได้อย่างแม่นยำ รุ่งเช้ารีบออกจากบ้านรุดไปที่เชิงเขาน้อย เดินสำรวจตรวจตารอบบริเวณทางเดินก่อนถึงห่วงซุยที่บรรจุศพเตี่ยอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็พบหลักฐานเข้าอย่างจัง ร่มผ้าและร่มกระดาษสองอันติดหนามต้นพุงดอ ห้อยร่องแร่งอยู่เหนือดิน โดยไม่มีใครสังเกตหรือสงสัยเอะใจ นึกว่าของเซ่นไหว้บูชาครบแล้ว เลยต้องไปแกะร่มออกจากกิ่งก้านหนามของต้นไม้นั้น และทำพิธีเซ่นไหว้ใหม่ เรื่องจึงสรุปลงเอยไปได้ด้วยดี อุทาหรณ์ตัวอย่างเรื่องนี้จึงสนับสนุนข้อเท็จจริงว่า การใส่บาตรหรือการเซ่นไหว้อุทิศเครื่องสังเวยให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นมีจริง ผู้รับได้รับของจริงๆ รับอย่างถูกต้องจริงๆ ยกตัวอย่างมาแสดงเสียยาวเลย หักมุมสรุปเอาว่า เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของคนใจบุญ ทำบุญสุนทานใส่บาตรพระทุกวันธรรมดา และวันพระ อุทิศของที่ใส่บาตรให้ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวรใครต่อใครไกลตัวมากมายชนิดครอบจักรวาล แต่ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดที่บ้านของตัวเองกลับไม่รู้ มองข้ามไม่สนใจ เข้าทำนองใกล้เกลือกินด่างยังไงอย่างนั้นเชียว นางกิมไลแซ่เจียวอายุเจ็ดสิบสามปี ราษฎรตำบลอ่างศิลา อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เป็นคนใจบุญสุนทานธรรมะธัมโม ศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา สร้างบุญกุศลตามประเพณีของศาสนาทุกอย่าง ใส่บาตรพระสงฆ์ทุกเช้าที่หน้าบ้าน ทุกวันพระ ก็นำอาหารข้าวหวานปัจจัยเครื่องไทยทาน ไปทำบุญที่วัดเป็นนิสิน และมีจิตศรัทธาบำรุงวัดวารามในงานประเพณี ร่วมทอดกฐินผ้าป่าสามัคคีด้วยศรัทธาเป็นกุศลตลอดมา ทั้งทั้งอายุอานามก็มากแล้ว แต่ก็ยังแข็งแรงเดินเหินสะดวก คงเป็นเพราะอานิสงส์ผลบุญที่ได้ทำไว้ตอบสนองนั่นเอง โดยเฉพาะการตักบาตรในทุกเช้าเป็นกิจวัตรนั้น นางกิมไล้อิ่มเอิบสุขใจมาก หลังจากที่ใส่บาตรแล้ว ก็จะมากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลผลบุญที่ทำให้เช้าวันนี้ ตักน้ำใส่แก้วกรวดน้ำ พร้อมอธิษฐานมากมายครอบจักรวาล อุทิศให้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายไปแล้วกี่คนกี่คน จำได้ครบ ไม่มีวันลืม นำมาออกชื่ออธิษฐานเวลากรวดน้ำหมด พร้อมทั้งแผ่เมตตาสัตว์โลกทั้งหลาย เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด แต่ให้มีอันสงสัยอยู่ตลอดมาเรื่องหนึ่ง คือทุกเช้าตรู่หลังจากตักบาตรพระเสร็จแล้ว ถือขันพานรองกลับมาขึ้นบ้าน ซึ่งเป็นเรือนไทยแบบโบราณใต้ถุนสูงจากพื้นดิน ราวสักสามวา หน้าบ้านมีบันไดขึ้นบ้าน มีขั้นบันไดแปดขั้น และมีชานบันไดหรือกระพักเป็นพื้นไม้กระดาน พ้นบันไดบนสุดขึ้นไป ก็จะเป็นเชิงพักบันได ซึ่งมีเสาไม้ปรากฏอยู่สี่มุม พนักเชิงบันไดปูด้วยไม้กระดาน ถัดจากเชิงบันไดก็จะถึงประตูทางเข้าบ้าน ซึ่งมีขอบหรือธรณีประตูสูงขึ้นมาจากพื้นเล็กน้อย และตรงบันไดขั้นบนสุดที่ตรงจุดนั้นมีขอบนอกชาน ซึ่งทำด้วยไม้เป็นทางแนวยาว ตามความยาวของที่พักชานบันได ขอบไม้นั้นอยู่สูงจากพื้นชานบันไดเล็กน้อย ที่พื้นดินตรงบันไดไม้ขั้นสุดท้ายนั้นมีโอ่งหรือไหลูกหนึ่ง ลักษณะเป็นโอ่งดินปากพายกลม ขอบปากโนนเล็กน้อย มีน้ำบรรจุอยู่ภายในโอ่งนั้นเกือบเต็ม โอ่งใส่น้ำใบนี้ใช้สำหรับล้างเท้าก่อนจะขึ้นบันไดบนเรือน ตามลักษณะพื้นบ้านชนบทแบบไทยๆนั่นเอง ตามธรรมเนียมคนในบ้านหรือแขกมาเยือนก่อนขึ้นบันไดต้องตักน้ำในโอ่งที่เจ้าของบ้านจัดหาไว้ให้ เอาน้ำมาล้างเท้าของตัวเองเสียก่อนตามปกติ นางกิมไล้สงสัยมานานแล้วหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ ว่าแทบจะทุกเช้าตรู่หลังจากใส่บาตรพระเสร็จ มาเดินขึ้นบ้านมักจะพลาดเสมอ บางทีก็เดินชนโอ่งดินที่ตั้งที่เชิงบันไดโดยไม่ได้ตั้งใจ บางทีเดินขึ้นมาก็สะดุดขั้นบันไดทำท่าจะพลัดตกลงมาข้างล่างเสียก็หลายครั้ง มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรกัน จะว่าไม่รอบคอบซุ่มซ่ามเลินเล่อก็ไม่เชิง สายตาตัวเองก็ยังดีมองอะไรก็เห็น และก็ไม่ได้ประมาทระมัดระวังตัวตลอดเวลา เกรงว่าจะพลาดตกบันไดลงมา จะเจ็บตัวเดือดร้อนเรื่องใหญ่แน่ แต่ขนาดระวังก็ยังเผลอจนได้ พลาดจนได้เสมอ บางทีขึ้นไปได้แล้วก็เดินสะดุดขอบนอกชานไม้ยาวพาดขนาน ตามความยาวของที่พักชานบันได ถึงกับเสียหลักหน้าขมำ หวุดหวิดจะหัวทิ่มตกลงมาที่พื้นดินข้างล่างเสียก็หลายครั้ง บางทีราสันดรไม่เดินสะดุดเตะโอ่ง หรือขอมนอกชานพ้นไปได้จะเข้าประตูบ้านอยู่แล้ว ก็ยังไม่วายสะดุดธรณีประตูเข้าให้อีก บางวันถึงกับเสียหลักเซแซดๆเกือบล้มคว่ำขมำหงาย ลูกหลานคนในบ้านทั้งหมดไม่เคยเจอแบบนี้เลย เห็นเดินข้ามประตูบ้านเข้ามาสะดวกสบาย ไม่คลุกคลักเหมือนอย่างแก่ สงสัยถึงว่าอะไรเป็นสาเหตุ คิดแล้วคิดอีกจนแล้วจนรอดก็คิดไม่ออก หาคำตอบไม่ได้ก็เลยเหมาว่าตัวเองซุ่มซ่ามไปเอง คนแก่แล้วหูตาฝ้าฟางไม่ค่อยดีเลยมองอะไรไม่ถนัด เกือบจะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งนั่นเอง คืนหนึ่งซึ่งเป็นวันธรรมสวนะ ตอนหัวค่ำหลังจากนางกิมไล้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และแผ่เมตตาต่อสัตว์โลกทั้งหลาย พร้อมทั้งนั่งวิปัสสนากรรมฐานทำให้จิตสงบ ดังที่ปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวันแล้ว ก็จะแจงเข้านอนพักผ่อนร่างกายตามสภาพคนแก่ ที่ต้องพักผ่อนมากๆ แต่นอนไปได้ไม่นานก็ฝัน ในฝันนั้นประหลาดพิสดารเสียจนตกใจตื่นขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วน นางฝันไปว่า มีผู้ชายหนวดขาวขาวโพลน ผมขาวทั้งศีรษะ มือถือไม้เท้าเดินมาต่อว่า หรือพูดกับแกว่า เป็นคนไม่มีน้ำใจ ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นที่หิวโหย ทั้งทั้งที่ทำใจบุญสุนทานใส่บาตรพระทุกวัน อธิษฐานมากมายครอบจักรวาล ของที่ใส่บาตรต้องถูกแบ่งเป็นหลายส่วน ผู้ที่ถูกระบุนามในคำอธิษฐาน ได้รับบ้างไม่ได้รับบ้าง เพราะของน้อยกว่าคนรับ ที่คนที่ตายหน้าบ้านตรงหัวบันไดบ้านที่พนักบันได เขาอดอยากปากไหม้ หิว ไม่มีใครอุทิศอาหารให้กิน กลับไม่สนใจมองข้าม เดินข้ามหัวเขาไปทุกวัน ออกไปใส่บาตรไม่สงสารเวทนาคนอาภัพบ้าง ใจร้ายใจดำมือถือสากปากถือศีล และพูดถ้อยคำรุนแรงอีกหลายคำ แล้วก็หายวับไปกับตาในฝัน ตื่นมานางกิมไล้ตัวสั่นเทาเหงื่อไหลโซมตัว ตัวชาแข็งทื่อเพราะความตกใจและประหลาดใจ นอนต่อไปไม่หลับเสียแล้ว เกิดร้อนทั้งตัวร้อนทั้งใจ คำพูดของชายประหลาดยังคงก้องอยู่ในหู นางรีบออกจากมุ้งเดินกระย่องกระแย่ง เดินไปที่ประตูบ้าน ตั้งใจจะเปิดประตูหน้าบ้านออกไปนั่งพักผ่อน ให้ลมเย็นๆที่พัดตรูผ่านตรงเชิงพักบันไดนั้น กระทบตัวจะได้เหงื่อแห้งคลายร้อน เมื่อเดินออกมาที่นอกชานกลางบ้านก็เอะใจสงสัยว่า ทำไมประตูบ้านเปิดอ้าซ่าทั้งสองบาน ใครในบ้านลืมปิด หรือว่ามีลูกหลานของแกออกไปเที่ยว หรือทำธุระนอกบ้านยังไม่กลับ เลยยังไม่ปิดประตู นึกตำหนิในใจที่ไม่ควรประมาทอย่างนี้ ดีไม่ดีขโมยขโจรได้โอกาสก็ขึ้นบ้านขนของเฮี้ยนเตียนหรอก ตั้งใจจะปิดประตูเสีย แต่ว่า พอนางกิมไหลเดินถึงธรณีประตูทางเข้าเท่านั้น แสงไฟฟ้ายี่สิบห้าแรงเทียนที่ติดไว้เหนือขอบประตูบน ส่องสว่างทำให้นางเห็นอะไรเข้าอย่างหนึ่ง ถึงกับตกตะลึงอ้าปากค้างมือไม้ตก ตัวแข็งทื่อกระดุกกระดิกกายเอาไม่ได้ทีเดียว เส้นผมตั้งชันทั้งศีรษะและขนลุกทั่วกาย เพราะที่หัวเสาหนึ่งในสี่ต้นมุมหนึ่งของเชิงบันได มีร่างของผู้ชายคนหนึ่งนั่งชันเข่าอยู่ เท้าวางอยู่บนพื้นไม้กระดาน ใบหน้าของคนคนนั้นขาวซีดไร้สีเลือด ผมเผ้ารุงรังเป็นกระเซิง ในตาถลนทะลักเกือบออกมานอกบ้านอยู่แล้ว ปากซีดจนเขียว ใบหน้ามีริ้วรอยแห่งความเศร้าสลด นางกิมไลเห็นชัดเจนเพราะยืนห่างไม่กี่ก้าว ทันใดนั้นผู้ชายยามวิกาลคนนั้น ซึ่งเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดกระรุ่งกระริ่งยับเยินไม่มีชิ้นดี กลิ่นสาบสางของผ้า และกลิ่นตัวโชยตลบอบอวนประทัดจมูก ได้เงยหน้าที่เศร้าสร้อยซีดเสียวมองมายังนางกิมไล และยกแขนขึ้นประดับทรวงอก เอามือสองข้างประนมไหว้ปลกปลก ยกมือขึ้นพนมไหว้ท่วมหัวอีกหลายครั้ง และโสดประสานไม่หลอกตัวเอง นางกิมไหลได้ยินเสียงแผ่วอ่อนระหอย ดังออกมาจากปากที่ซีดแห้งผากของชายคนนั้น ผมหิวเหลือเกิน อดอยากไม่มีใครทำบุญอุทิศอาหารไปให้ ช่วยใส่บาตรอุทิศข้าวอาหารไปให้ผมบ้าง นึกว่าการุณาต่อสัตว์ผู้ยากไร้เธอ พูดจบคอของเขาก็พับหักมาทางซ้าย และบัดดลก็หักพับมาทางขวามือและหมุนได้รอบ ผีหลอก เสียงนางกิมไร้ร้องออกมาจนสุดเสียง เล่นเอาลูกหลานตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ วิ่งกรูออกมาจากห้องมาที่ประตูบ้าน ก็เห็นนางกิมไล้นอนตะแคงอยู่ที่นอกชานหายใจรวยรินอยู่ ก็พากันอุ้มไปทำการปฐมพยาบาล หลังจากเหตุการณ์สยองคืนนั้นแล้ว นางกิมไลก็ป่วยหนัก รักษาทั้งทางแพทย์แผนปัจจุบันและแผนโบราณ อาการป่วยก็ไม่ทุเลากระเตื้องขึ้น จนต้องพึ่งหมอไสยศาสตร์ ซึ่งชื่อหมอคล้าย มีชื่อเสียงทางไสยศาสตร์ทุกแขนงโด่งดังทั่วภาคตะวันออก ให้มารักษานางกิมไล ซึ่งพายผอมตาลึกโหล นอนหายใจแผ่วๆโรยรินอยู่บนเตียง หมอคล้ายจอมขมังเวททำพิธีสะเดาะเคราะห์รักษาโรคทันที และนั่งทางในดูเหตุการณ์บนบ้านทุกอย่าง ซึ่งเหลือเชื่อจริงๆ หมอคล้ายบอกว่านางกิมไล้กำลังผจญกรรม คนที่ตายที่หัวบันไดบ้านอดอยากปากไหม้ไม่ให้อาหารเขากิน ผีตนนี้พลาดเสียหลัก ตกบันไดแปดขั้นลงมา ในขณะที่กระโดดวิ่งขึ้นไปโดยไม่ทันระวังตัว ตัวหมุนเคว้งคว้างกลางอากาศลอยลงมากระแทกราวบันไดและต่อหม้อ ได้รับบาดเจ็บสาหัส ยังไม่ตายสนิท คนที่มาด้วยพาไปส่งโรงพยาบาลเพราะอาการสาหัส พอถึงโรงพยาบาลไม่ทันหมอจะเยียวยารักษา แต่ก้านสมองหัก คอจึงพับไปพับมาและหมุนได้รอบ เพราะแรงกระแทกจากการโหม่งโลก เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนั่นเอง หมอคล้ายออกจากนั่งทางใน และแนะนำนางกิมไลว่าให้ทำบุญใส่บาตร กับทำสังฆทานไปให้เขาผู้ชายคนนี้ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็จะหายเอง ตกลงนางกิมไลผู้ผจญกรรมปัจจุบันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องนอนแซวกินทั้งยาแผนปัจจุบัน ยาไทย ยาสมุนไพรหลายชนิด และการรักษาทางไสยศาสตร์จากหมอคล้าย หมอไสยศาสตร์ชื่อดังแห่งบ้านเพจังหวัดระยอง จนสองอาทิตย์ผ่านไปอาการป่วยทุเลาดีขึ้นมาก ยังความโล่งใจให้กับลูกหลานและญาติญาติทุกคน และไม่กี่วันต่อมานางกิมไลก็หายจากอาการป่วย และนางก็ไม่ยอมปล่อยเวลาที่มีค่าให้ผ่านไปเลย ได้ทำบุญถวายสังฆทาน อาหารคาวหวาน และเครื่องอัฐบริขารแก่พระสงฆ์ และใส่บาตรพระที่หน้าบ้านทุกเช้า อุทิศส่วนกุศลให้ผีที่หัวบันไดบ้าน โดยเวลากรวดน้ำแม้ไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามที่อยู่ภูมิลำเนา ใดๆก็ตาม แต่นางกล่าวคลุมไปว่า เขาอุทิศส่วนกุศลให้คนที่มาตกบันไดบ้านของนางจนคอหักตาย ขอให้อโหสิอภัยให้นางด้วย ที่พลาดโดยไม่เจตนาเพราะไม่รู้มาก่อน อย่าอาฆาตจองเวรกันอีกต่อไปเลย แล้วเรื่องมันก็น่าจะจบลงด้วยดีแล้ว ถ้านางกิมไลไม่ใส่ใจสอบสวนทบทวนความทรงจำในอดีตขึ้นมาอีก เพราะหลังจากนางกิมไลทบทวนความทรงจำในอดีตที่ผ่านมา ก็นึกอะไรขึ้นมาได้ เมื่อสามปีก่อนทางวัดประจำตำบลมีงานเทศกาลปิดทองลูกนิมิตฉลองศาลาการประเรียนที่สร้างเสร็จใหม่ๆ และพิธียกช่อฟ้าพระวิหาร นางกิมไลมีจิตศรัทธาแก่กล้าในพระพุทธศาสนา ทั้งทั้งที่ตอนนั้นสุขภาพไม่ดี ป่วยปวดขาเดินเหินไม่ถนัด แต่ว่ามีจิตศรัทธา ทำบุญกับทางวัดเป็นเงินสดหนึ่งแสนบาท เพื่อบำรุงจรรโลงพระศาสนา ท่านเจ้าอาวาสของวัดอนุโมทนาในกุศลจิตของนางในครั้งนั้น แต่นางกิมไล้ขาเจ็บมาวัดด้วยตัวเองไม่ได้ ทางวัด จึงให้กรรมการวัดคนหนึ่งซึ่งเป็นคนต่างตำบล ไม่มีใครรู้จักบ้านช่อง และแหล่งที่อยู่ที่ถาวร และเป็นกรรมการใหม่ให้มาอำนวยความสะดวก และนำวัตถุมงคลพร้อมใบอนุโมทนาบัตร มามอบให้กับนางกิมไล เพื่อประกาศกุศลเจตนาและเกียรติคุณ กรรมการวัดคนแปลกหน้าคนนั้นซึ่งเป็นชาย อายุราวสี่สิบกว่าๆไปสอบถามชาวบ้านถึงตำแหน่งที่ตั้งของบ้านนางกิมไลจนหาพบ และได้เข้าไปในบ้าน กระโจนขึ้นบันไดบ้านอาจสะดุดขอบนอกชานที่พักชานบันได ที่มันนูนเป็นสันพ้นพื้นกระดานขึ้นมาก็ได้ เลยเสียหลักเสียการทรงตัว ร่วงตกบันไดลงไป หัวและตัวกระแทกพื้นข้างล่าง และเสาต่อหม้อจนได้รับบาดเจ็บ ข่าวอุบัติเหตุนี้ไปถึงวัดปัจจุบันทันด่วน มีคนที่รู้จักกรรมการท่านนี้ มาดูอาการของคนเจ็บและพาส่งโรงพยาบาลชลบุรี แต่กรรมการคอหักเพราะแรงกระแทก เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนั่นเอง ทางวัดได้รับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ทั้งเงินจัดงานศพและเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้ตาย มีการประกอบพิธีทางศาสนาให้ แต่ไปทำกันที่ภูมิลำเนาเดิมของผู้ตาย จึงไม่มีใครรู้รายละเอียด ประกอบกับการเวลาผ่านไปเรื่องจึงเงียบหายไปเป็นคลื่นกระทบฝั่ง ทุกคนลืมไปหมด แม้นางกิมไลเองก็ยังลืมจำไม่ได้ ก็เพิ่งจะมานึกได้ก็วันนี้ แต่ยังไม่สายเกินไปกระมัง ดวงวิญญาณที่น่าสงสารดวงนี้ ยังห่วงที่สิงสถิตอยู่ตรงจุดตำแหน่งที่ตาย ไม่ไปผุดไปเกิด แต่ทนทุกขเวทนาแสนสาหัส บุญยังมีคุ้มครองอวยชัยให้พร พระผู้ตายสร้างกุศลเจตนาดีต่อพระพุทธศาสนา กุศลกรรมบทจึงตอบสนองให้นางกิมไลทราบเรื่อง ขวนขวายอุทิศส่วนกุศล ให้ทั้งอาหารสิ่งของ คงไม่อดอยากอีกแล้ว และคงจะมีความสุขในสุคติภพทุกประการ ตามที่นางกิมไลอธิษฐานทุกครั้ง เมื่อใส่บาตรพระสงฆ์ไปให้ในทุกๆเช้านั่นเอง ปาปานัง อาการนังสุขัง การไม่ทำบาปทั้งปวง เป็นเหตุให้พบแต่ความสุข